ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by Digital Style ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันดีก่อนครับว่าจะมีข่าวอะไรที่สนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้ สื่อดังเวียดนามรายงานมาว่าธีรศิลป์แดงดารู้สึกเครียดเป็นอย่างมากเลยนะเมื่อเจอกับทางเวียตเทล โดยสื่อเวียดนามนะผมไซนิวตีบทสัมภาษณ์ของกองหน้าเบอร์หนึ่งของทีมชาติไทยธีรศิลป์แดงดาแสดงออกถึงอารมณ์อย่างชัดเจนเมื่อจะต้องเผชิญหน้ากับทีมจากเวียดนามทั้งในระดับสโมสรและก็ระดับชาติโดยเขาได้เปิดเผยต่อทาง เอ เอฟ ซี ต่อการแข่งขัน เอ เอฟ ซี Champions League สองพันยี่สิบเอ็ด ที่กลุ่ม F ซึ่งสโมสร บี จี ปทุมของทางธีรศิลป์แดงดาที่เป็นเจ้าภาพอยู่นั้นอยู่ร่วมสายกับทางตัวแทนจากเวียดนามสโมสรเวียดเทล บางทีต้องขอบคุณปัจจัยทางประวัติศาสตร์เรามีอารมณ์พิเศษทุกครั้งที่ได้เผชิญหน้ากันไม่ว่าจะเป็นระดับสโมสรหรือระดับชาติผมเชื่อมาว่ามันจะเป็นแมตช์ที่เข้มข้นธีรศิลป์ได้กล่าวเมื่อจะต้องเผชิญหน้ากับทีมระดับแชมป์ของเวียดนามในแมตช์ที่สาม โดยตามคำกล่าวของทางธีรศิลป์แดงดานั้นการเป็นเจ้าบ้านของปทุมธานีในกลุ่ม F จะทำให้เขาและเพื่อนร่วมทีมได้เปรียบมากมายในสนามภาคพื้นทวีปนี้ โดยเขาได้กล่าวมาว่าเพื่อนร่วมทีมของผมรวมถึงตัวผมเองต่างก็ตื่นเต้นและก็มีแรงจูงใจที่จะแสดงผลในทัวร์นาเมนต์อันทรงเกียรติที่สุดในทวีปการเล่นที่บ้านเป็นข้อได้เปรียบที่ดีเนื่องจากนั้นเราคุ้นเคยกับสภาพอากาศและก็สภาพสนามอย่างไรก็ตามแมตช์กับคู่ต่อสู้ที่จะมาถึงไม่ใช่ง่ายอยู่แล้วเพราะพวกเขาล้วนเป็นสโมสรชั้นนำเป็นตัวแทนของแต่ละประเทศธีรศิลป์แดงดายังเชื่อมาว่าสโมสรปทุมยูไนเต็ดนั้นสามารถแข่งขันในกลุ่ม F ได้แม้ว่าปีนี้จะเป็นครั้งแรกที่ทีมเข้าร่วมในศึก เอ เอฟ ซี Champions League ก็ตามที โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นั้นธีรศิลป์คนนี้เล่นเคียงข้างกับทางชนาธิปสงกสินและก็ธีราทรบุญมาทันในเวทีนี้กับทางเมืองทองมาแล้วซึ่งปทุมเป็นแชมป์ไทยลีกและนั่นทำให้เรานั้นมั่นใจที่จะเล่นในระดับที่สูงกับคู่ต่อสู้ของเรากองหน้าที่เกิดในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด คนนี้ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ โดยทางธีรศิลป์แดงดาเป็นหนึ่งในกองหน้าชั้นนำของทีมชาติไทยและก็ได้เผชิญหน้ากับทีมคู่ต่อสู้ที่มีเสน่ห์อย่างทีมเวียดนามมาหลายครั้งแล้วในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบ แดงดาคนนี้แยกทางกับทางชิมิสุเอสเพาเพื่อเข้าร่วมกับทางบีจีปทุมก่อนจะพาทีมคว้าตำแหน่งแชมป์ไทยลีก สองพันยี่สิบ ในครั้งนี้ระหว่างที่ทีมชาติไทยเดินทางไปแข่งขันสามแมตช์สุดท้ายของการแข่งขันฟุตบอลโลกปี สองพันยี่ สิบสอง รอบคัดเลือกที่เกิดขึ้นในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์กองหน้ารายนี้ถูกเรียกตัวโดยโค้ชอากิระนิชิโนะแต่ขอไม่เล่นเพื่อโฟกัสกับอาชีพของเขาที่สโมสรซึ่งเลกแรกของกลุ่ม F แดงดาจะลงสนามพบกับทางคายา เอฟ ซี ฟิลิปปินส์ก็ชนะไปแล้ว สี่ต่อหนึ่ง จากนั้นจะพบกับทางอุซานฮุนไดเกาหลีใต้ในวันนี้และก็เวียดเทล เอฟ ซี เวียดนามในวันที่สองกรกฎาคมที่จะถึงนี้นะนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะศึกนี้ยังกับศึกทีมชาติเลยต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกันครับ ธีราทรบุญมาทันกับภารกิจช่วยมารินอสเอี่ยวล่าแชมป์กับทางฟอนตาเล่ โดยจากผลงานของสโมสรโยโกฮาม่าเอฟมารินอสทีมแกร่งในลีกสูงสุดของแดนอาทิตย์อุทัยและต้นสังกัดของโกอุ้มธีราทรบุญมาทันยอดแบ็กซ้ายทีมชาติไทยที่สามารถบุกไปเอาชนะโทคุชิมะวอติสไปได้ หนึ่งต่อศูนย์ ในศึกเจลีกหนึ่งในรายการ สองพันยี่สิบเอ็ด นัดที่ ยี่สิบ ของซีซั่นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยจากชนะเกมล่าสุดนั้นทำให้มารินอสนั้นเก็บเพิ่มได้สามแต้มสำคัญมีเพิ่มเป็น สี่สิบ แต้มรั้งรองจ่าฝูง ของตารางคะแนนกันต่อไปและแม้ว่าจะตามจ่าฝูงคาวาซากิฟรอนตาเล่ถึง สิบห้า แต้มแต่ยังแข่งน้อยกว่าอยู่ถึง สาม นัดด้วยกันนอกจากนี้ยอดทีมแห่งเมืองโยโกฮาม่านั้นยังรักษาสถิติโชว์ฟอร์มสุดโหดเฉียบเพิ่มนะฮะไม่แพ้ใครมาแล้ว ห้า เกมติดต่อกันในเจลีกอีกด้วย แม้ก่อนหน้านี้ทางสโมสรได้แยกทางอังเก้ปอสเซโกกูกุนซือชาวออสซี่ที่พาทีมคว้าแชมป์เจลีกเมื่อฤดูกาล สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมาได้อำลาทีมโยกไปคุมสโมสรกลาสโกเชลติกทีมยักษ์ใหญ่แห่งลีกสกอตแลนด์และก็ได้แต่งตั้งฮิเดกิมัตสึนางะโค้ชเยาวชนของมารินอสขยับขึ้นมารับหน้าที่เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนชั่วคราว ถึงตอนนี้มารินอสไม่มีเกมฟุตบอลถ้วยให้ลงเตะอีกแล้วเพราะทั้งรายการ เอ็มเพอเรอร์คัพปี สองพันยี่สิบเอ็ด และก็ลูวันคัพ สองพันยี่สิบเอ็ด นั้นล่วงตกรอบไปเป็นที่เรียบร้อยทำให้ถึงตอนนี้ต้องกลับมามุ่งหน้าในฟุตบอลเจลีกอย่างเต็มตัว ช่วงเวลานี้จ่าฝูงคาวาซากิฟรอนตาเล่นั้นติดภารกิจไปลุย เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ระหว่างกลุ่มทำให้จำนวนแมตช์เลยลดลงเล่นเยอะกว่าทีมอื่นนี่อาจจะเป็นข้อดีของมารินอสที่จะต้องพยายามโกยแต้มให้ได้มากที่สุดในช่วงเวลานี้ก็เป็นได้นะ ถ้าว่ามีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียเป็นธรรมดา เพราะหากอีกสามเกมที่เหลือนั้นอยู่ในมือพลาดสะดุดแม้แต่เกมเดียวการไล่จี้จ่าฝูงคงเป็นเรื่องที่หนักหนาสาหัสเอาการอย่างแน่นอนแต่หากมารินอสเก็บชัยชนะได้ทั้งหมดสามนัดก็จะเพิ่มเป็นทั้งหมดสี่สิบเก้าแต้มและจะห่างจ่าฝูงจากลีก หกคะแนนเท่านั้นซึ่งสามนัดต่อไปนี้จะเป็นคำตอบของมารินอสว่าในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด นี้จะสามารถเป็นผู้ท้าชิงไล่แย่งแชมป์เจลีกกับทางคาวาซากิฟรอนตาเล่แบบเต็มตัวได้หรือไม่เก้าแต้มนี้ต้องบอกเลยว่าสุดล้ำค่ามหาศาลจริงๆ โดยสามเกมต่อจากนี้ของต้นสังกัดของโกอุ้มธีราทรนั้นประกอบไปด้วยวันที่สามกรกฎาคมพบกับทางคาชิวะเรโซ วันที่ สิบ กรกฎาคมพบกับทางอวิสปาฟุกุโอกะ ก่อนจะพักยาวเกือบหนึ่งเดือนเต็มในช่วงมหกรรมกีฬาโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ญี่ปุ่น ก่อนจะกลับมาแข่งขันในวันที่ หก สิงหาคม พบกับทางกัมบะโอซาก้า ซึ่งแฟนบอลชาวไทยช่วยกันร่วมส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับโกอุ้มธีราทรบุญมาทันในการลงสนามช่วยต้นสังกัดโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเพื่อโอกาสในการทวงบัลลังก์แชมป์เจลีกกลับคืนมาอีกครั้งกันด้วยนะครับ นะผมเป็นว่างานนี้นะฮะไปให้กำลังใจโกอุ้มกันด้วยนะจ๊ะ เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ สามนัดยังไร้ชัยราชบุรีต้านไม่ไหวโดนนาโกย่าอัดไป สี่ต่อศูนย์ โดยประชามังกรราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ต้านพลังความร้อนแรงของนาโกย่าแกมปัสไม่ไหวพ่ายไป ศูนย์ต่อสี่ ทำให้ลงสนาม สาม นัดยังไม่มีแต้มจอบร่วงตกรอบแบ่งกลุ่มเป็นทีมแรกหากเกมนัดที่สี่ยังไม่มีแต้มอีกครั้งขณะที่ทางนาโกย่าแกมปัสลงสนาม สาม นัดชนะรวดเก็บ เก้า แต้มเต็มในศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบเอ็ด รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม จี นัดที่สาม เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมาโดยงานนี้เริ่มเกมมาไม่นานนะผมนาโกย่าแกมปัสได้ประตูขึ้นนำไปก่อนเลย หนึ่งต่อศูนย์ จากจังหวะลูกตั้งเตะมุมทางฝั่งขวาของทางมาเทอุส คาสโตโยนบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษก่อนที่บอลจะลอยมาเข้าศีรษะของเรโกะยามาสกิมงเข้าไปตรงตาข่ายแบบง่ายดาย ต่อมานะผมสิบนาทีต่อมาลูกที่สองก็ตามมาจนได้เมื่อทางนาโกย่าแกมปัสมาได้ประตูหนีเป็น สองต่อศูนย์ จากจังหวะเปิดบอลทางด้านซ้ายของยูทากะโยชิดะข้ามเข้ามาตรงกลางและก็เป็นเรโกะยามาสกิที่ได้มงเข้าไปอย่างสวยสดงดงามและก็เป็นลูกที่สองของเขาในเกมเกมนี้ และในช่วงทดเวลาบาดเจ็บหนึ่งนาทีก่อนจะหมดครึ่งแรกนาโอกิไมดะได้บอลหลุดเดียวก่อนจะยิงไปติดเซฟกำพลปฐมอัธยกุลทว่ารับบอลกระเฉาะนะฮะกระเด้งมาเข้าทางปืนเรียวโกะยามากาชิที่ตามมาซ้ำดับสองเข้าไปแบบไม่เหลือช่วยให้นาโกย่าแกมปัสหนีราชบุรี เอฟ ซี เป็น สามต่อศูนย์ และก็เป็นแฮตทริกของเขาในเกมนี้ก่อนจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ เข้าสู่ครึ่งหลังนะผมงานนี้นะฮะนาโกย่าแกมปัสนั้นได้ประตูเพิ่มเป็น สี่ต่อศูนย์ จนได้แต่จังหวะที่ทางทาคุจิโยเนโมโตะ เปิดบอลจากริมเส้นทางฝั่งขวาเข้ามาในเขตโทษก่อนที่มานาบุซาอิโตะตัวสำรองที่เพิ่งสุกส่งลงมาจะจับบอลลงหนึ่งจังหวะและก็ยิงเข้าประตูไปอย่างง่ายดาย ช่วงเวลาที่เหลือไม่มีสกอร์เพิ่มเติมจบเกมราชบุรี เอฟ ซี แพ้นาโกย่าแกมปัสเอสยับเยินไป ศูนย์ต่อสี่ ทำให้ทางราชบุรี เอฟ ซี ลงสนามสามนัดแพ้รวดยังไม่มีแต้มจ่อร่วงตกรอบแบ่งกลุ่มเป็นทีมแรกหากเกมนัดที่สี่ยังไม่มีแต้มอีกครั้งส่วนนาโกย่าแกมปัสลงสนามสามนัดชนะรวดเก็บเก้าแต้มเต็มและยังไม่เสียประตูแม้แต่ลูกเดียวหลังจากฝูงกลุ่ม จี โอกาสเข้ารอบต่อไปสดใสแจ่มแมว โอ้โห เป็นว่างานนี้ทีมราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี เอาไม่อยู่จริงๆนะฮะผมราชามังกรของเราถือว่าทำเต็มที่แล้วก็ไปให้กำลังใจพวกเขากันด้วยครับงานนี้ไม่มีชื่อโตโน่นะผมเป็นตัวจริงน่าเสียดายจริงๆ และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by Digital Style ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ